Pourquoi il noir comme ça? Oh, c'est qui là-haut? Qu'est-ce qu'il fait, monsieur, là-haut? Fait quoi là-haut? พ่อใหญ่ลีเพิ่นเอาพลาสติกคลุมหน้าต่างพี่น้องเพิ่นสิทาสีพ่อใหญ่ลีพ่อใหญ่ลีเบิ่งความชันของหลังคาพี่น้องงึดหลายเบิ่งซูมให้เบิ่งว่านางไปทำอะไรบนหลังคา พี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้ฝรั่งแหน่เด้อจ้ะเพิ่นสิทาสีจ้ะมื้ออื่นแล้วเพิ่นสิทาสีวันอาทิตย์ทาบ่ได้เนาะจ้ะเนาะบ้านหลังน้อยๆพี่น้อง ภาษีแพง บ้านหลังเล็กแต่ราคาบ่เล็กเด้อจ้ะ C'est pas chaud, bébé?
Si, il fait chaud.
Descends alors. ลงมาเถอะแดดเปรี้ยงๆ คนสิทาสีแล้วก็สิเอาพลาสติกคลุมเบิดทุกหน้าต่างนี่พี่น้อง บ้านหลังเล็กราคาบ่เล็กเด้พี่น้อง เป็นเงินไทยก็สิบหกล้านเด้บ้านหลังเนี่ย
Il manque un petit bout.
เงินสิบหกล้านบ่สามารถซื้อบ้านหลังใหญ่ได้ได้อยู่นี่ เราซื้อตั้งแต่ราคาเงินไทยมันยี่สี่สิบบาทต่อต่อยูเนาะจ้ะเนาะแล้วแต่เขตแล้วแต่หม้องมันคือว่าเนาะจ้ะเนาะอันนี้มันเขตภูเขาข้อยว่าให้จ้างก็บ่จ้างเฮ็ดเองพี่น้อง จ้างก็แปดพันยูโรเด้พี่น้องทาสีแปดพันยูโร เพื่อนบ้านจ้างล่ะมีใหญ่บ้านหลังติดกันเพิ่นจ้างเนาะจ้ะเนาะพ่อใหญ่ลีบ่ยอมจ้างทาสีเอง Attention ระวังระวัง slowly but sure.
เฮ็ดให้มันยากซื่อๆดอก จ้างแล้วก็แล้ว คนมักเฮ็ดนี่ งึดหลาย มันเงินซื้อรถก็ยังซื้ออยู่ ซื้อรถบ่เป็นประโยชน์ก็ยังซื้ออยู่ บ่มันถูกๆเด้รถบ่เป็นประโยชน์นะ <laughs> รถบ่เป็นประโยชน์นั่นไม่ใช่ถูกๆเด้อ จ้างล้างก็บ่ จ้าง จ้างเขาทาไปโลดก็บ่ อื้อ บ้านหลังน้อยๆตอดกอด มันที่มันภูเขานำล่ะจ้ะ มันเลย พ่อใหญ่ลีเพิ่นเอาที่ห่างไกลพวกอั่น พวกอพยพ คันแม่นสิอยู่เมืองไทยก็ได้หลายอยู่พี่น้อง ได้บ้านหลังงามเติบอยู่ สิบหกล้านเนาะจ้ะเนาะ ข้อยเว้าว่าข้อยอยู่บ้านหลังน้อยๆหนึ่งแต่ว่าอั่น ราคามัน มันน่าเหลือใจว่ามัน มันบ่ได้หลังงามเนาะจ้ะเนาะ อยู่ปารีสแฮ่งได้พื้นที่น้อย แฮ่งแพง ห้องน้อยๆก็แฮ่งแพง ก็คือน้องอั่น คือน้องเมียฝรั่งลักเซมเบิร์กเลาว่าเลาว่า มีเงินแต่ว่าได้อยู่บ้านหลังน้อยๆ มีเงินบ่ได้อยู่บ้านหลังใหญ่ได้อยู่เมืองนอก และอยู่ฝรั่งเศสมี มีภาษีบ้านเนาะจ้ะเนาะ มีภาษีอั่นโตเรือน พ่อใหญ่ลีเสียอั่นภาษีโตเรือน เฉพาะหม้องเพิ่นอยู่เนาะจ้ะเนาะ หม้องอื่นเขาบ่รู้ เสียให้เขตเสียให้เมลี่ สามพันห้าร้อยยูโรต่อปี ภาษีบ้าน ภาษีบ้านหลังน้อยๆเตี้ยๆข้อยนี่ สามพันห้าร้อยยูโรต่อปี อันนี้เว้าสู่กันฟังอั่น สิ่งแวดล้อมเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้มาอั่นเปรียบเทียบราคาอิหยัง ข้อยเว้าว่าคันสิเว้าข้อยก็สิว่าอั่น ข้อยได้อยู่บ้านหลังน้อยๆ ข้อยอยากอยู่บ้านหลังใหญ่ๆอยู่เมืองไทย ราคาเท่านี้คือสิแพงอยู่ คือสิได้อยู่บ้านหลังดีอยู่กับพ่อใหญ่ลี บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ข้อยสิโตนสามีข้อยเฮ็ดเองทุกอย่าง เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้ะพี่น้อง พู้นต้นไม้ข้อย ต้นไม้เทวดามาเข้าฝันข้อย ต้นไม้เทวดามาเข้าฝันข้อย <laughs> จ้ามื้อนี้ก็ส่ำนี้แหล้วเด้อจ้า คลิปนี้ส่ำนี้บ่แม่นมื้อนี้ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เลยจ้า พี่ลี่เลาซื้อความสบายใจเลาว่ามันห่างไกลชุมชน เลามัก และอีกอย่างหนึ่งมันใกล้ที่ทำงานเลาเนาะจ้ะเนาะ ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า
Gwen,
ครับ
faut me passer les plastiques dans la chambre là.
เพิ่นเอิ้นข้อยอีกวน ครับผม บ๊ายบาย